สวัสดีครับ ผม Rajamahamune เรื่องลี้ลับ อี พี สี่ พาร์ท สอง วัดป่ามงคลธรรม บ้านขุนเจริญ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ต่อจาก อี พี หนึ่ง นะครับ พระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรม วัดป่ามงคลธรรม สมโภชเมื่อวันที่ เก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มดำเนินการปั้นพระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรม ตั้งแต่ต้นปี หกสิบห้า ก็ได้มาสมโภชฉลอง สมโภชฉลองในวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนทางด้านนี้นะ จากทางเข้าประตูวัดด้านขวามือก็จะเป็นพระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรมนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำเป็นศาลาบุรพาจารย์ แล้วก็จะเป็นอุโบสถ พระอุโบสถซึ่งสร้าง เสร็จตั้งแต่ปีพศต้นปี หกสาม นะครับ และสมโภชเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งผมได้กล่าวไปแล้วในคลิปที่หนึ่ง วันนี้ก็จะนำพาท่านเข้ามาชมยังพระอุโบสถ ก็เป็นโบสถ์ทรงจั่วนะฮะ แล้วก็ผนังเป็นเป็นหินทราย ก็ถือว่าสวยงามครับ ข้างประตูซ้ายขวาก็จะมีปู่นาคาธิบดีศรีสุโธนาคราชนะฮะ ทางด้านซ้ายมือเราหรือขวามือโบสถ์นะฮะ ส่วนขวามือเราหรือซ้ายมือโบสถ์ก็จะเป็นปู่มุจรินนาคราชนะฮะ องค์นี้ก็คือนาคาธิบดีศรีสุโธหรือปู่ศรีสุโธนาคราชนะฮะ ด้านซ้ายมือเรานะฮะ ด้านขวาของโบสถ์นะครับ เพราะว่าโบสถ์โบสถ์หลังนี้หันหน้าขึ้นทางด้านทิศตะวันออกนะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หรือว่าทิศตะวันขึ้นนั่นเองนะ ก็เขาแกะจากหินทรายนะฮะ สิ่งก่อสร้างที่วัดนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานแกะจากหินทรายนะฮะ ต่อเท่าที่ถามพูดคุยกับแม่ชีไพมณี ท่านก็ว่าเพื่อจะได้ให้ มีอายุยืนยาว แล้วก็ดำรงอยู่ได้นานนะเพราะว่าวัสดุที่ทำจากหิน ก็มีความคงทนถาวร อายุในการ สืบต่อพระพุทธศาสนาก็จะได้ นานๆนะฮะความหมายในความหนักแน่น องค์นี้ก็คือปู่มุจลินนะฮะ ทางด้านขวามือเราหรือว่าซ้ายมือของหน้าโบสถ์นะฮะ เป็นปู่มุจลินจะมีสองพญานาคราช เฝ้าประตู ทางเข้าพระอุโบสถทางเข้าโบสถ์นะ ส่วนประตูก็จะเป็น เงินนะฮะสแตนเลส แกะเป็นรูปพญานาคด้านในก็จะมีพระประธาน พระประธาน ในอุโบสถก็เป็นพระประธานซึ่งแกะจาก หินทรายเช่นเดียวกันครับผม ผนังก็เป็นหินทรายนะฮะ ผนังรอบโบสถ์ทั้งหมดเป็นหินทรายนะครับ พระประธาน ภายในอุโบสถ ก็เป็นปางสมาธิ นะครับ พระปางสมาธิ ก็เป็นพระ ประจำวันพฤหัสบดี ภายในอุโบสถ ก็จะถูกปูพื้นด้วยหินแกรนิต สีดำ ตัดกับสีขาวงาช้างนะฮะ ก็ทำให้ ภายใน อุโบสถนั้น มีความ สงบ ร่มเย็น แล้วก็ตอนนี้นะผมพยายามแพนกล้อง ซูมให้ ท่านได้ชม พระประธานภายในอุโบสถนะครับ โครงสร้างข้างบนก็จะเป็นโครงสร้างโครงสร้างเหล็กนะฮะเป็นโครงสร้างเหล็ก โดยที่ไม่มีฝ้า ไม่มีฝ้าเพดานข้างบนเลยก็จะเป็นเป็นการโชว์ โครงสร้างเหล็กนะฮะจั่ว โครงถักนะฮะเรียกว่าโครงถักนะ ซ้ายขวาก็จะมีพระอัครสาวกนะฮะอันนี้ผมก็พยายามแพนมาทางทางด้านซ้าย ซ้ายมือของขององค์พระประธานหรือซ้ายมือของโบสถ์นะก็จะมีบานหน้าต่างมีช่องอยู่สามช่องนะเจาะ ระหว่างช่องหน้าต่างก็จะมี ภาพแกะสลัก ภาพภาพแกะหินเป็นพุทธประวัติ นี่ครับทางเข้าประตูทางเข้านะฮะ มองทะลุไปจนถึงประตูนู่นแหละฮะประตูทางเข้าวัดเลยนะ ผนังโดยรอบ ภายในอุโบสถ ก็จะเป็นหินทรายทั้งหมดฮะอันนี้ด้านขวานะฮะมาที่ด้านขวาละ ฝั่งขวาด้านอุโบสถฮะก็จะมีหน้าต่างสามช่องเหมือนกัน ระหว่างช่อง ก็จะมีภาพ ภาพแกะเกี่ยวกับพุทธประวัตินะ แล้วก็จะมีด้านด้านข้างขององค์พระประธานก็จะมีห้อง ห้องเก็บเครื่องมือหรือเก็บ อุปกรณ์ อัฐบริขารไว้สองห้องอันนี้ก็คือ เจ้าปู่ ศรีสุทโธนาคราชนะฮะ แต่ก็ท่านท่านทำสีสลับกันนะฮะจริงๆปู่ศรีสุทโธน่าจะเป็นสีเขียวนะฮะ แต่ว่าท่านทำปู่มุจลินเป็นสีเขียวแทนฝั่งนู้น ฝั่งทางด้านนี้ก็ จะเป็น งานแกะ เกี่ยวกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ของพระอาจารย์ รุ่งศักดิ์พุทธศรีโล โดยมีการแกะ พุทธพจน์นะฮะ หรือคติพจน์เป็นการแกะพุทธคติพจน์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ของท่าน ด้านนี้ก็เป็นศาลาบูรพาพุทธสาวกนะฮะ ก็จะมี การแกะจำลอง พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะ ประดิษฐานไว้ นะโดยพื้นที่ รอบๆโบสถ์ก็จะมีประมาณนี้ฮะให้เห็นความสวยงามของ ของโบสถ์หรือว่าพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลา ศาลาหอฉันนะฮะ แล้วก็จะมีวันที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเดือนกุมภาที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีพิธี นำพระ มหาจักรพรรดิปางไสยญาติแกะจาก หินทรายเช่นกันมาประดิษฐาน ตรงเนินที่ได้จัดเตรียมไว้นะ โดยฐานนั้นก็มีความยาวประมาณทั้งหมดเก้าเมตรนะเก้าเมตรตอนนี้ คุณแม่ชีภัยมณีก็ กำลังพูดคุยให้ข้อมูล นะกับทางเราอยู่นะครับผมก็ได้ถ่ายบรรยากาศของ อหอฉันตรงนี้ มาให้ท่านผู้ชม หรือว่า เอฟ ซี ได้ได้ได้ติดตามความ เป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะอาดสะอ้านของสถานที่นะฮะ แล้วก็จะมีรูปพระอาจารย์ อยู่ เนื่องในงาน มุทิตามุทิตาจิตนะที่ผ่านมาอันนี้ครับใครที่อยากร่วมทำบุญก็ร่วมได้ตามบัญชีนี้นะครับผม ผมก็จะนำมาที่ด้านอีกด้านหนึ่งของวัดก็คือในฐาน ที่จะนำพระ มหาจักรพรรดิปางไสยญาตินะฮะ ซึ่งแกะจาก หินทราย มาประดิษฐานในวันที่สามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะฮะตรงนี้ก็มีการเตรียม เตรียมฐานไว้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้ เป็นที่ที่ของวัดที่เพิ่งซื้อใหม่นะฮะก็เพิ่งมีการถมถนนทางเข้า รอบๆที่มีการปลูกต้นไม้นะ แล้วก็มีการจัดเตรียม ที่ประดิษฐาน พระพุทธเจ้า เก้าพระองค์ เก้า เก้าพระองค์ก็น่าจะเป็นเก้าปางนะฮะโดยแกะจากหินทรายทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมจะนำท่านชมนะในแต่ละจุดอีกต่อไปอันนี้ก็คือถนน ถนนที่เข้ามาจากทางด้านหน้าวัดเข้ามาที่โซนหลังวัดนะ มีการขุดคลองไส้ไก่เพื่อ นำน้ำ หรือว่าส่งน้ำเพื่อมาหล่อเลี้ยงต้นไม้ที่ กำลังปลูกอยู่นะครับ นี่ครับฐานฐาน ฐานที่จะนำพระ มหาจักรพรรดิปางสายญาติมาประดิษฐานใครที่อยากมาร่วมพิธี ในวันที่สามกุมภาพันธ์มาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยก็เรียนเชิญนะครับนี่ก็คือบัญชี ที่ทางวัด ให้ร่วมทำนะครับเชิญได้ โดยทางนี้ผมก็พยายามแพนกล้องนะฮะให้ให้ท่านเห็นว่ามีการทำถนนมีการขุดคลองไส้ไก่ รอบรอบที่รอบบริเวณที่เพราะเป็นทุ่งนานะฮะแล้วก็ โดยโดย โดยส่วนรวมแล้วก็ ท่านก็กำลังที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์สถานที่นี่ก็เป็นพระพุทธรูป อีกปางหนึ่งอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์นะ ที่ได้รับได้รับฟังจากแม่ชีไพมณีเล่าให้ฟังว่าท่านต้องการที่จะสร้าง พระเจ้าเก้าพระองค์นะฮะ ในในจุดนี้ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นทุ่งนาที่ทางวัดเพิ่งซื้อ ซื้อเพิ่มเติมเข้ามาในพื้นที่วัดนะฮะ ก็ทำถนนแล้วก็ต่อไปก็คงจะมี พระเจดีย์นะฮะ ก็จะมีพระเจดีย์ขึ้น ในส่วนของกลางทุ่งนานี้ แล้วก็ แม่ชีไพมณีก็เล่าให้ฟังว่าท่านก็กำลังจะปั้นปู่อือรือ ปู่อือลือนาคราชนะฮะปู่อือลือนาคราชนะ อันนี้ก็เป็นการ ถมถนนรอบวัดแล้วก็ขุดคลอง ส่งน้ำนะฮะอันนี้อันนี้คือด้านหน้านะฮะโซนด้านหน้าของวัดนี่ศาลาข้างหน้า นะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาในโซนข้างหลังวัดได้เนี่ยต้องวิ่งวิ่งผ่านถนนเส้นนี้เข้ามานะครับ อี พี ที่แล้วผมได้พูดถึงของคู่บารมีของพระมหาจักรพรรดินะ หรือว่าพญาธรรมิกราชนะ ก็จะมีของคู่บารมีทั้งหมดเจ็ดอย่างเจ็ดชนิด อันหนึ่งข้อหนึ่งก็คือสิ่งแรกนะฮะก็คือนางแก้ว สองแก้วมณีโชติ สามจักรแก้วนะ สี่ ขุนพลแก้ว ห้า ขุนคลังแก้วหก ช้างแก้ว เจ็ด ม้าแก้ว ของคู่บารมีพระมหาจักรพรรดิ หรือว่าพระยาธรรมิกราช มีอยู่เจ็ดอย่างเจ็ดชนิด เกิดขึ้นจากการสะสมบุญบารมี ของพระมหาจักรพรรดิองค์นั้นๆนะครับ เขาเรียกว่าเป็นบุญญาฤทธิ์ เมื่อสะสมบารมีครบแล้วก็จะบังเกิด ของคู่บารมี องค์นี้ก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะครับ ปางขัดเพชรนะฮะสมาธิ สมาปางสมาธิขัดเพชรนะครับ แกะจากหินทราย เช่นกันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเนิน เนินพระเจ้าเก้าพระองค์นะฮะ อันนี้เป็นองค์ที่สองนะฮะ แกะจากหินเช่นเดียวกันครับ ปางประธานพร ขัดเพชรเหมือนกันครับนั่งสมาธิขัดเพชรนะฮะ ปางประธานพร ตอนนี้เราก็พยายามให้ท่านชมนะฮะ อันนี้ก็เป็นองค์อีกองค์หนึ่งครับองค์ที่สามในเนินตรงนี้ เป็นปางมารวิชัยนะ เป็นปางมารวิชัย สมาธิขัดเพชรเช่นเดียวกันครับผม ก็ยังมีการเก็บพื้นที่เป็นการตกแต่ง ปรับภูมิทัศน์ งานจัดสวนนะฮะถ้าต้นไม้โตก็คงจะร่มรื่นนะฮะตรงนี้โซนนี้นะครับ องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับปาง สมาธิ นะฮะเป็นปางสมาธิแกะจากหินเช่นเดียวกันครับ เป็นปางสมาธิ ขัดลาบธรรมดานะขัดสมาธิ นั่งสมาธิปางสมาธินะครับ ก็จะมีบ่อน้ำ สลับไปด้วยนะเพื่อ ใช้น้ำมามาหล่อเลี้ยงต้นไม้นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ อันนี้ก็เป็นขัดเพชรครับทรงเครื่องจักรพรรดินะฮะ เป็นอีกหนึ่งองค์ ซึ่งในในแต่ละจุดในแต่ละเนินนั้นก็จะมี ขั้นบันไดทั้งหมดห้าขั้นนะเป็นทางขึ้น นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลาง ศาลากลางน้ำนะศาลาอยู่ในสระน้ำบ่อน้ำ ก็เป็น พระจักรพระจักรพรรดินะ ปางเปิดโลกนะ เป็นการเป็นงานเทหล่อแล้วก็มีองค์จำลองของ พระแก้วมรกต โซนนี้ก็จะเป็นพระ ปางเปิดโลกนะ แกะจากหินนะครับแล้วก็มีเสา เสาดอกบัวนะ เสา คล้ายๆกับที่อินเดียเขาทำไว้ก็เป็น เสาพระเจ้าอโศกนะประกาศธรรม ตรงนี้ก็เป็นเสาของวัดป่ามงคลธรรมนะ ท่านก็ถวายเป็นเสา มงคลธรรม นะปลายยอดสุดก็เป็นดอกบัวนะครับ เป็นพระปาง เปิดโลกตรงนี้ส่วนทางด้านโซนนี้ก็จะเป็นกุฏิ กุฏิสำหรับการ มาปฏิบัติธรรมนะครับเป็นกุฏิ แบ่งเป็นโซนไว้นะครับมีมีหลายหลังนะครับ แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง องค์ใหญ่อีกองค์หนึ่งอยู่ ข้างในสุดนะโซนนี้จะเป็นโซนของกุฏิ สำหรับ ให้ผู้ปฏิบัติธรรมเข้ามา อยู่อาศัยเพื่อ ช่วงในช่วงที่เข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามงคลธรรมนะครับอันนี้ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่เข้ามาในโซนข้างหลัง นะ แล้วก็ ด้านหลังสุดก็ยัง ก็ยังจะมีนะฮะมีถนนนะมีมีถนน ถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะฮะ อยู่ในโซนด้าน ด้านหลังของวัดนะฮะก็ถัดจากถนนเส้นนี้ก็ยังจะมีถนนถนนถนนของของวัดนะฮะถนนนอกวัดนะฮะเป็นถนนหมู่บ้านนะฮะ อ่าที่ที่ท่านมองเห็นอยู่ข้างนอกนู้นนะฮะก็จะมีถนนถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับผมนี่ฮะนี่ฮะผมกำลังซูม ซูมส่งไปที่ที่พระนะฮะจะมีพระองค์หนึ่งอยู่ข้างในสุดเลย นะผมไม่ได้ไม่ได้เดินเข้าไปถึงข้างในนะครับ นี่ฮะนี่ฮะตรงนี้นะฮะก็จะมีพระ มีพระอีกองค์หนึ่ง อันนี้ก็เป็นบัญชีของวัดนะครับที่ให้ให้ร่วม ในการสร้าง พระธาตุเจดีย์ซึ่งท่านได้ออกแบบไว้แล้ว พระอาจารย์รุ่งศักดิ์พุทธศรีโลท่าน ได้ออกแบบไว้แล้วนะครับ ก็ใครที่อยากร่วมบุญกับท่าน ก็เชิญร่วมบุญได้นะครับ เร็วที่สุดก็คือพระนี่นะครับพระ จักรพรรดิปางสายญาตินะครับ ท่านสามารถร่วมบุญกับทางวัดป่ามงคลธรรม ได้เลยนะครับตามบัญชีวัดที่ผมให้ไว้ นี่ก็เป็นพระมหาจักรพรรดิมงคลธรรม นะฮะพระพุทธ มหาจักรพรรดิมงคลธรรม การสร้างบารมีที่จะเป็นพระมหาจักรพรรดิได้นั้น ท่านก็ลองไปอ่านไปศึกษาดูนะครับในพระไตรปิฎก ผมก็ได้อ่านเหมือนกันนะครับผมอ่านดูประวัติของพระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปถากของพระพุทธองค์ ท่านก็เกิดเป็นพระจักรพรรดิเนี่ย หลายร้อยชาติเหมือนกันนะครับผมก็จำไม่ได้ว่ากี่ร้อยชาติท่านลองเข้าไปอ่านดูศึกษาดู แล้วพวกเราก็จะได้เข้าใจว่าการมาเกิดหรือว่าการจุติเป็นพระจักรพรรดิหรือมหาจักรพรรดินั้นมีอยู่จริงนะครับ อันนี้ก็เป็นงานปั้นปู่ พญานาคนะฮะทางด้านศาลาทาง เข้าประตูทางด้านหน้า ของวัดป่ามงคลธรรมนะ เป็นปู่ที่ปั้นได้งดงามมากนะครับ เป็นภาพที่ ถ่ายช่วงเย็นนะถ่ายช่วงเย็นก็จะมีแสงที่สะท้อน ให้เห็นบรรยากาศของความงดงาม อันนี้ก็เป็นส่วนหางครับ ส่วนหางจะโผล่ออกมา จากข้างนอกนะ ส่วนที่เป็นเศียร ก็มีพระ เป็นนาค ปรกพระอยู่นั้นก็จะมีศาลาคุมไว้นะฮะ พระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรม ที่วัดป่ามงคลธรรมนี้ก็จะเป็นนาคปกนะฮะเป็นนาคสีดำนะเก้าเศียร ซึ่งก็เป็นศิลปะ และการปั้นออกมา ที่สวยงามมากครับ ตรงนี้ก็จะมีดอกบัว ดอกบัวบูชาธรรมที่วัดป่ามงคลธรรม ท่านก็จะชอบ ใช้ชื่อ ลงครั้งสุดท้ายว่าธรรมนะฮะ อย่างปู่พุชงธรรมอย่างเงี้ยฮะ นี่ก็เป็นพระนางศรีณัฐนพเทวี คู่บารมีของเจ้าปู่มุจรินนาคราช นะครับ เป็นถ้ำจำลองของ เจ้าย่าคู่บารมีเจ้าปู่นาคาธิบดีทั้งเก้านะ ก็จะมีนาคินีซึ่งเป็นมเหสี คู่บารมีของนาคาธิบดีทั้งเก้านะ อันนี้เป็นถ้ำนาคีนะฮะ พญานาคินี ทั้งหลาย ก็จะประดิษฐานณศาลาตรงนี้นะ ซึ่งก็อยู่ติดกับ องค์พระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรมนะผมก็จะถ่ายบรรยากาศภายในถ้ำ ศาลา นาคินีตรงนี้ให้ท่าน ได้ชมนะครับ อันนี้เป็นหุ่นจำลอง แม่ชีไพมณี แกะจากหินทรายนะครับ แล้วก็ต่อด้วย เจ้าย่าแต่ละพระองค์ ที่ประดิษฐานภายในถ้ำนี้ ปั้นเจ้าย่า คู่บารมี ของเจ้าปู่ซึ่งเป็นนาคาธิบดีทั้งเก้า แต่ละพระองค์นั้นก็จะมีชื่อ มีประวัติ สลักไว้ให้เราพวกเราได้ศึกษา ได้รับรู้ประวัติความเป็นไปเป็นมาของท่าน ส่วนองค์นี้ก็เป็นเจ้าย่า ศรีปทุมมา เทวี เจ้าย่าอุสา อนันตวดีธรรมนะนี่ฮะเห็นไหมเขาเขาจะลงท้ายด้วยคำว่าธรรมนะ พระนางอุสาอนันตวดีเทวี พระนางเป็นพญานาคินีประจำองค์พระแม่ลักษมีเทวี พระชายาของ องค์พ่อพระนารายณ์ทรงเป็น นาควรรณะชั้นสูง สีเขียวมรกต ทรงมีเก้าเศียร เกศสีทอง เศียรสีทอง หางสีทอง พระนางทองคำ สีปางตาล ทรงเป็นอัครเศรษฐี มหานาคี หรือเศรษฐีนี หรือเท่าแก่เนี้ย ทรงมีสมบัติรัตนชาติเป็นทองคำมากมาย พระนางเป็นมเหสีของพญาภุชงค์นาคราช ทรงมีบารมีมาก ทรงเป็นที่รักของเหล่านาคและเป็นที่เคารพของเหล่ามนุษย์ด้วย พระนางศรีณัฐนพเทวี ทรงเป็นมเหสีเพียงในนามของพญามุจลินนาคราช เพราะองค์พญามุจลินนาคราชทรงเป็นพญานาคขึ้นปกเศียร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องบำเพ็ญตนเป็นพรหมจรรย์ พระนางอัญญลินทรศินีเทวี ทรงเป็นพระชายาของพญาเพชรภัทรนาคราช เพชรภัทรนาคราชก็คือพระโอรสของพญาอนันตนาคราช และพระนางอุสาอนันตวดี พญาเพชรภัทรนาคราชทรงมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุโสดาบัน จึงจำต้องพลัดพรากจากพระนางอันเป็นที่รักไป พระนางมนตรานฤมาศเทวี มเหสีของพญาดำแสนสิริจันทานาคราช คู่บารมีพลังแห่งแสงจันทร์ เป็นพระราชบุตรีของพญาอนันตนาคราช อันเกิดแต่พระนางรัตนาวดีเทวี ทรงหนีพระสวามีไปเกิดเป็นมนุษย์ เพราะพญานาคดำแสนสิริจันทาทรงเจ้าชู้ พระนางมุยารินรณีเทวี มเหสีของพญายัสมันนาคราช ทรงเป็นพระราชธิดาองค์สุดท้องอันเป็นที่รักและหวงแหนของท่านปู่ภุชงค์และเจ้าย่าทองคำศรีปางตาล นาคเทวีองค์สุดท้าย พระนางสิริมายานาคินีเทวี มเหสีของพญาคันตะศรีเทพนาคราช เป็นพระราชธิดาของพญาอนันตนาคราชกับพระนางสร้อยแสงคีรี เป็นพระสุนิสาของพญาวาสุกีเจ้าสมุทร เป็นพระราชธิดาผู้ร่าเริงแจ่มใส ขวัญใจเหล่านาคทั้งปวง ถัดจากพระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรม ก็จะเป็นศาลาทางด้านข้างนะฮะ ส่วนนี้ก็จะมาโซนด้านหน้าทางเข้าขององค์พระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรมแล้ว จะมีพระมหาจักรพรรดิปางต่างๆประดิษฐานอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ลายล้อมด้วยเจ้าปู่ ซึ่งเป็นนาคาธิบดีทั้งเก้ารายล้อมอยู่นะครับ ในณโซนนี้ ผมก็จะขอนำเรียนให้ท่านทราบเกี่ยวกับเจ้าปู่แต่ละองค์นะ ก็จะมีพญาอนันตนาคราช องค์ปฐมนาคตนแรกแห่งหมู่มวลนาคทั้งปวง บัลลังก์แห่งองค์วิษณุหรือองค์พระนารายณ์ อำนาจแห่งการกำเนิดและทำลายล้างด้วยธรรมชาติจัดสรรตามกฎแห่งกรรมโลก สอง ก็เป็นพญามุจลินนาคราช ดำรงคงมั่น ปกปักรักษา อารักษ์ พระศาสนา มหาราชนาคราชประจำพระศาสดา องค์สมณโคดม สาม พญาภุชงค์นาคราช คือสร้อยพระศอขององค์พ่อพระศิวะ ผู้มากด้วยเดชฤทธิ์วิทยาเวท สี่ พญาศรีสุทโธนาคราช มหาจักรพรรดิจอมราชัน แห่งหมู่มวลนาคราชทั้งหลาย เมตตามหาบารมี บำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่ง ห้า พญาศรีสัตตนาคราช กำลังวังชา ดูแลทุกสุข ชีวิตความเป็นอยู่แห่งมวลมนุษย์ หก พญาเพชรภัทรนาคราช หรือพญาเกศแก้วนาคราช จอมทัพนาคราชสวรรค์ ปกป้องมนุษย์จากหมู่มารที่มาจากโลกทิพย์ เทวทูตต้อนรับดวงวิญญาณ อริยบุคคล นาคบัลลังก์องค์พ่อศิวะ ได้รับพุทธพยากรณ์ว่าจะดำรงตำแหน่งท้าววิรูปักษ์มหาราชในสมัย พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า คือพระศรีอริยเมตไตร และท้าววิรูปักษ์เหรัญญะ จะทรงอุบัติบนชั้นมหาพรหมสุทธาวาส เจ็ด พญานาคดำแสนสิริจันทานาคราช ดูแลฟ้าฝนมนอารักษ์ ภัยพิบัติแห่งมนุษย์โลก แปด พญายัสมันนาคราช ผู้สร้างสรรค์รักษาสมดุลแห่งธรรมชาติ นาคเทวะ สถาปัตยกรรม เจ้าแห่งพลังวารี เก้า พญาคันตสีเทวานาคราช เจ้าแห่งสายฟ้าอากาศ ควบคุมพลังงานและดูแลเรื่องพิษต่างๆในโลก พิษของสัตว์ร้าย พิษที่พาเกิดโรคภัยต่างๆในมนุษย์ ส่วนพญานาคองค์สุดท้ายที่จะขอกล่าวถึงและเกี่ยวข้องกับเมืองสกลนครมากที่สุดก็คือ พญาสุวรรณนาคราช หรือพญาศรีสุวรรณนาคราช เป็นพญานาคมีฤทธิ์ นิสัยดุร้ายเวลาเลื้อยผ่านนภาอากาศ เกล็ดทองตกลงมาตรงไหนชาวบ้านต้องสร้างเทวาลัยบูชา มิฉะนั้นสุวรรณนาคราชจะทำเมืองให้ล่ม ชาวเมืองก็เกรงกลัวสุวรรณนาคราชมาจนเคย ก็จนเกิดเรื่องนะไปร้องเรียนกับพระอิศวรนะพระอิศวรก็ได้มาสู้สู้รบนะฮะกับพญาสุวรรณนาคราช แต่ว่า การสู้รบกันก็จบลงด้วยดี พญาสุวรรณนาคราชและเหล่านาคราชก็ยังความดุร้ายไม่ได้ จนได้มารู้จักพระพุทธศาสนา ก็คือเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จเลียบโลก พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ได้ทรงปราบสุวรรณนาคราชนะที่ที่ภูกูเวียน วันหน้าผมจะมาเล่าเรื่องให้ท่านได้รับฟังเป็น อี พี ต่อไปนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวกับพระธาตุพระพุทธบาทบัวบก พระพุทธบาทบัวบานหนองบัวบานด้วย จะเป็น อี พี ที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับพระพุทธองค์ทรงเลียบโลกนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Rajamahamune ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอฝากผลิตภัณฑ์สีนาคา แอดแอนอิน สินค้าข้าวเกษตรอินทรีย์จากจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ